ทางที่เราเดินขึ้นมา โขดหินลื่นๆ น้ำตกแม่กาษา แม่สอดจังหวัดตาก ด้านบนนี้ก็สามารถเล่นน้ำได้ครับ สวยงามครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับผม ช่วงนี้เช้าๆอยู่ยังไม่ค่อยมีคนครับ แต่ก็เวลาเดิน ตัวนั้นก็ควรระมัดระวังอาจจะลื่นตกได้ครับ นี่แหละครับน้ำที่ ลงไปจากด้านล่าง ชาวต่างชาติมาครับเนี่ย ตอนนี้ เดินลงข้างล่างครับ เวลาห้าโมงเช้า บรรยากาศดี นานๆทีได้มาเจอธรรมชาติก็ มีความสุขครับผม นี่ด้านบนเรา เดินใกล้ๆครับ ถือว่าเดินทางสะดวก รถทุกชนิดเข้ามาได้ครับผม เชิญมาเที่ยวกันได้ครับน้ำตกแม่กาสา อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ